สวัสดีครับผมปอนครับ
สวัสดีครับ โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเราสามคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง IPOND TV นะครับ นี่ก็จะเป็น reaction ฟัง T-POP
ครับ
กับอีกหนึ่งศิลปินซึ่ง comeback ออกมาอย่างรวดเร็วนะครับ
ครับ
ใช่
ผมกับศิลปินวง โฟร์ อีฟนั่นเอง
โอ้ย
แล้วก็นี่ก็ปล่อยเอ่อตัว MV มาแล้ว
ครับ
อือหือ
กับเพลง Booty Bomb
Booty Bomb ครับ
ซึ่งก่อนนี้ได้ไปดูตัว teaser แล้วต้องบอกว่า
โอ้โห
ก็ twerk บนภูเขาหินไปเลย
ใช่
เออ
สุดๆ จริงๆ น้องให้สมกับชื่อเพลงไปเลยนะครับผมแล้วก็แอบเห็นความเซ็กซี่อยู่ใน
ครับ
teaser ด้วยนะแล้วก็รอเลยแหละ
อืมหือ
รอมากๆเลยว่าเพลงนี้ออกมาจะเป็นยังไงนะครับ
ครับ
โอเคก็เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าผมกับ reaction ของตัว MV เพลง Booty Bomb จากเจ็ดสาววง 4EVE นะครับ
อื
Booty
โอ
ม
Bomb
้ โอ้
yeah
โอ้ยชุดชุด
โอ้ ชุด Check it
Check it
หุยสีผมโจลิน โอ้โอ้
โอ้โห เออ
โอ้โอ้
โอ้โห
โอ้ยเพลงนี้เซ็กซี่มากเลย
Booty Bomb จริง
บอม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 
โอ้ยเนาะ
โห โหฮันน่าสวยม้าก
โอ สวยมาก
นี่โจลิน
เท่มาก
โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่มาก
สีผมตามรถเลย
โอ้
จาริ
Sorry
sorry
<laughs>
เชดเอ้ยเท่
เออ อันนี้
เอ
เอออย่ามาทำเหมือนฉันเป็นเด็กนะอุ้ยสวย
อ สวยจริงสวย
สวย
สวยมาก
มากฮันน่าสวยมาก น้องไม้ใช่ไหม
ไม่
อู้สีผม
อาอาย
เอออายอาย
<laughs> อู้
นี่น้องไม้โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหเพิ่งเห็นเพิ่งเห็นชุดเต็ม
อู้สวยมาก
สวย
ไปเออเออไป
บอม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 
โถมูแพนเยอะมากเลยนะ
แบมแบมโอ้โห
โอ้โห
โอ้ย
โอ
เอ้อ
เออ
เป็นการดวลกันนะ
ระหว่างพันกับตาออม
อืม อ่า เปลี่ยนคู่จ้า
อ่าเจอโจเลนละ
ตัวเดียวใครกับพะกับฝ้าย
กับฝ้าย
อ่า
เออ
เออ
โอ้โห
เปลี่ยนลุคอีกแล้ว
เปลี่ยนรู้อีกแล้วอ่ะ
โหชุดสวยมาก
โหชุดนี้สวยว่ะสวยมาก
วู้
โอ้โห
บอม
ว้า
โอ้มี
โอ้โ
backup
วมี back
ห
ด้วย
ด้วย
อันนี้เซตเซตสวยนะ
เต็มเต็ม อืม
โหลงทุนมากเลยอ่ะ
บอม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  ยำยำ บอมบอม
โอ้โห
โอ้โห
twerk ตายมากเพลงเนี้ย
จริง
เออ บอมบอมบอม
โหเพลงนี้แบบว่า
โอ้ยโอ้ย feel ไมค์ดีมาก
จริง เออ
ไปน้องไฟ
โหฝ้ายแบบ power แบบดีมากเลยอ่ะ
อ่ะพันมา
บอมบอม โอ้
โอ
เออ้ว่ะ
ย
ย โห
โอ้ย
ย
อยากดูอีกอ่ะแบบ
เออรู้
ทำไมมันจบเร็วจังเลย
คือ มันเราดูมันดูเพลินไง
เออ
เออ
MV เอยเพลงเอยมันทำให้เรารู้สึกอยากอยากดูต่ออะไรอย่างเงี้ย
อืม
โหเป็นเพลงที่ฉีกสำหรับพี่อะฉีกออกมาจากเพลงก่อนๆพอ
อ่ะฮะ
อืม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 
สมควรในเรื่องของความเซ็กซี่แล้วก็ท่าเต้นที่มันเป็นสากล
อืม ครับ
อ่าอ่า
มากขึ้นนะมีแบบจะมีท่า
ใช่
twerk เยอะม
อืม
ใช่
ากจริงๆ
ก็ Booty Bomb ไง
เออให้สมกับชื่อเพลง
<laughs> อ่า
แล้วแบบ twerk กัน
โอ้โห
อืม
มันพะยะค่ะ
ยับ
เดือดเดือดมาก twerk เดือดมากปวดเอวเลยอ่ะเห็นแล้วปวดเอวเลยอ่ะ
จริง จริง แล้ว twerk ได้ได้ทุกคนเลยอ่ะแล้ว
เออ
อืม
look แบบทั้งเสื้อผ้าหน้าผม
อืม
ก็คือสวย
จัดเต็มอืม
จัดเต็มทุกคนแล้วชุดมีหลายชุดด้วยแอบเห็นนะชุดนี้แบบว่าเซ็กซี่สูง่มากเลยทีเดียวโอ้โหแล้ว
ใช อืม แล้วก็จะมีแบบ part rap นะมีเป็นคู่สอง
เออเออชอบ
ใช่
คนเออ
ชอบที่อยู่อยู่ในอยู่ในกรงปะ
เท่ดีเออ
อ่ะแล้วมีไมค์ใช่ไหมตรงกลาง
ใช่
เออแล้วแบบเหมือนแบบ battle กันเป็นสองคู่แบบ
อืม
battle rap อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
เท่จริง
เท่มาก
เราเพลงอ่ะมันไม่โยกไม่ได้เพลงมันต้องแบบโยกตามอ่ะ
อืม มันก็ต้องแบบบอมบอม
บอมบอมต้องแบบ
บอม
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 <laughs> มันต้องสั่นอ่ะเข้าใจปะ
บอมอ่ะ <laughs> ไม่ได้มันบอมบอม
มันต้องแบบดึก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 
บอมบอมอ่ะเออมันต้องบอมบอมมันหน่อยจริงๆอ่ะ
เออ
<laughs> เอาจริงถ้าเปิดเพลงนี้นะเต้น
ใช่
อืม
เต้นแบบ twerk ไม่หยุดอ่ะ
ต้องไปซ้อมเต้นแล้วล่ะเออ
จริงหูเพลงแบบอย่างมัน
แล้วก็เนื้อเพลงอ่ะมีความโตขึ้นด้วย
ใช่
ของโฟร์อีฟ
ใช่
อะไรเงี้ยแบบว่า
เออ
เออ
ชอบตรงที่เขาบอกว่า โฟร์อีฟ อย่ามาอย่ามาทำ โฟร์อีฟ ให้เหมือนเด็ก
เออ
เออ
ให้เรียกฉันว่าออนนี่
เอ
เออ
อืมชอบชอบประโยคนี้มาก
อเป็นพี่สาวแทนใช่ไหม
แล้วก็จะมีเออแล้วก็แบบว่าให้แบบว่าอย่าแต่งตัวโป๊ไป
ใช่
อืม
ให้แต่งตัวให้เรียบร้อยอะไร
อืมโป๊ไปนิดกระโปรงสั้นๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อย่างเงี้ยเออ
อืม
ก็ไปเลยเต็มที่
ก็เต็มที่ก็เลยว่ามันเป็นมันเป็นอีกบุคลิกหนึ่ง
ใช่
ครับ
เป็นอีกอีกอันหนึ่งเลยอ่ะของของ
อือฮึ
อืม
4EVE ที่แบบว่าเราไม่เคยเห็นในลุคนี้
ใช่
ซึ่งแล้วแบบสวย
แล้วเขาเออ
สวย
สวยแบบ
ดูโตดู
แล้วก็
เซ็กซี่
โตขึ้น
แบบว่า
มาก
ด้วย
เปลี่ยน charac แบบว่าเขาเรียกนะเปลี่ยน character ทุกคนแบบ
ๆเออ
ใช่
ว่าเออทรงผมแบบว่าก็ทุกคนก็จะใช้การทำสีผมที่
ใช่เปลี่ยน
ใช่
เปลี่ยนไปทรงผมเปลี่ยนไปอย่างตาออมเนี่ยเราก็ตอนแรกเราก็จะชินกับความแบบเป็นหน้าม้า
อ่าฮ
อ่าหน้าม้
เอออันนี้ก็จะเป็
ะ
า
นแบบว่าเปลี่ยนทรงไปอะไรอย่างนี้เออ
เออแอบเห็นของอายนี่เปลี่ยนหลายสีเหมือนกันนะ
อืม
มีตอนนี้ที่เป็นสองสีใช่ป่ะแล้วก็อีกเซตอีกเซตนึงก็จะเป็นเอออีกแบบนึง
อือฮึ ก็เป็นสองสีเหมือนกันแต่ว่าคนละสีอะไรเงี้
ใช่
เออ
ยเออ
แล้วก็ลงทุนสูงมากนะ
โหแต่เรื่อง costume เนี่ยโห
ต้องให้ว่ะจริง
ใช่
เออ
ฉันชอบ costume ที่สุดเลย
สวย
สวยจริงๆ
ชุดชุดเยอะมาก
จริง แล้วก็เรื่อง
อืม
location ของการถ่ายทำแบบ
อืม คือความยิ่งใหญ่เออ
ยิ่งใหญ่ เนาะอย่างที่กิฟพี่บอกโอ้โหใหญ่มากไอ้ใหญ่มากนี่คือเครนไอ้รถเครนใช่ไหม
ใช่ยืนยืนอยู่บนรถไอ้นั่นน่ะคือแบบเล่นใหญ่เล่นใหญ่
สีน้ำเงินนะที่โจลินยืนอยู่อะ
อืม
มากเออ
เออใหญ่มากจริง แล้วก็มาเซตช่วงสุดท้ายอีกที่แบบว่าเซตเซตรถแทรกเตอร์เซตอะไร
ครับ เป็นแบบมีอ่ากับรถแมคโคร
อ่า
แมคโครเออแล้วก็เล่นไฟ
สองอันแล้วก็มีการใส่ไฟเข้าไปรวมกับ backup เลยทำให้ภาพอ่ะมันยิ่งดูแบบพลัง
มันสวยใช่
เออพูดเรื่อง
อะไรอย่างเงี้ย
backup ชอบนะ
เออ
ที่เขาเอา backup เข้ามาใส่ทำให้ MV มันดูเต็มมากขึ้น
ใช่มันจะดูเต็ม
อืมดูเต็มดูเต็ม
นี่คือสิ่งที่เราเฝ้ารอมาตลอดเลยว่าแบบ
อืม ครับ
แบบอยากให้ศิลปินในวงการ T-POP เมืองไทยเนี่ยแบบว่าใส่แบบ
อือฮึ
มีแบบ backup อะไรอย่างงี้เออครับ
backup เข้าไปใน MV หรือ perform ให้มันดูแบบเต็มมากขึ้น
เต็มใช่
อืม
แล้วเวลาเต้นแล้วมันจะแบบดูแบบดู
เนาะดูใหญ่เออ
perform ใหญ่อะ ดูยิ่งใหญ่แล้วเนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยแบบสุดยอดจริงๆผมไม่สมกับการรอคอย
ครับ
อืม
ต้องบอกว่าปัง
เยี่ยมเยี่ยมจริง
ปุริเย่ของจริง แล้วนอกจาก Booty Bomb เนี่ยก็ยังมีเพลงอื่นอีกในอัลบั้มอีกซึ่ง
อ่า เดี๋ยวเราจะจะได้ได้ดู MV อีกตัวหนึ่งด้วยก็คือเพลง Trick or Treat
อ่าก็จะจะเป็น เออเพลงนั้นนะพี่ชอบพี่ไปฟังมาแล้วนะครับผมแล้วก็มีเพลงอื่นอีกเดี๋ยวเราเราก็จะไปแยกย้ายฟังกันเองเพราะว่า
อ่ะฮะ ครับ
นะฮะ
นี้ก็จะมี MV ปล่อยออกมาเพลงเดียวก็คือเพลง Booty Bomb นั่นเองซึ่งต้องบอกว่าสุดยอดประทับ
ครับ
จริง
ใจจริงๆนะครับโอเคอันนี้ก็จบแล้วนะผมกับอ่า reaction เพลง Booty Bomb นะครับผมกับอ่าเจ็ดสาววง 4EVE นะครับก็หวังว่าทุกท่านจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ใน Twitter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราสามคนขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วก็ไปเจอกันใหม่ทีหนึ่งกับ reaction ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ